สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel 9Payakon by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ในปีพ.ศ. 2565 เป็นรายเดือนตั้งแต่มกราจนถึงธันวาคม ว่าแต่ละเดือนนั้นจะมีเรื่องอะไรบ้างที่ไพ่ทำนายออกมาให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ ขอไพ่ทำนายดวงชะตาในปีพ.ศ. 2565 ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ มกราคม ไพ่9เหรียญ ไพ่9เหรียญคือไพ่ของผู้หญิงที่ร่ำรวยนะคะ มีความหมายแปลว่าการเงินที่มากขึ้น เงินทองมีเก็บนะคะ เงินจะไหลเข้ามามากยิ่งขึ้น แต่เป็นลักษณะของการไหลมาเป็นช่วงๆนะคะ ดังนั้นต้องรีบกอบโกยค่ะนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตัก การเงินไหลเข้ามามากมาย ขอให้รีบขยันขันแข็งนะคะ ทำงานทำการเก็บเงินเก็บทองให้มาก เพราะการเงินแบบ9เหรียญนั้นจะมาเป็นช่วง แล้วพอถึงเวลาก็จะหยุดนะคะ จะหมดไป ต้องรีบเก็บเงินเก็บทองค่ะ การเงินในเดือนมกราคมนั้นจะเป็นการเงินที่แบบว่าอาจจะมาในเรื่องของผลกำไรของธุรกิจที่มาในช่วงหนึ่ง หรือว่าเป็นผลตอบแทนนะคะ จากรายได้จากเงินค่าจ้างนะคะ หรือเงินพิเศษ เงินโบนัสนะคะ หรือว่าเงินที่ได้มาจากค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะคะ เงินโชคลาภที่มาจากโชคลาภจากคนให้ โชคลาภจากการถูกหวยนะคะ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะมีเงินมีทองเข้ามา มีโชคมีลาภเข้ามา แต่ต้องรีบกอบโกยค่ะ เพราะว่าเข้ามาเป็นช่วงๆ ไม่ได้มาตลอดทั้งเดือนนะคะ อาจจะมาแค่ช่วงเดียวครั้งเดียวนะคะ แล้วก็จบแล้วก็หมดลง ดังนั้นก็ต้องรีบเก็บเงินเก็บทองนะคะ ได้เงินมาแล้วก็ต้องรีบเก็บค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นะคะ ได้ไพ่ The Empress The Empress ก็คือไพ่ราชินีไพ่จักรพรรดิ ไพ่ของอำนาจวาสนาความสะดวกสบายนะคะ ถือได้ว่าเป็นเดือนที่คุณจะมี ความสุขนะคะ เหมือนนั่งอยู่บนบัลลังก์เลย เดือนนี้จะมีอำนาจวาสนานะคะ เดือนนี้จะไม่ค่อยทุกข์ร้อน จะไม่ค่อยมีความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ ทุกข์กายทุกข์ใจอะไรจะน้อยมากๆเลย เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนเสพสุขเลยนะคะ จะมีความสะดวกสบาย มีคนแวดล้อมนะคะ คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ทำอะไรก็จะสะดวก จะราบรื่นนะคะ คล่อง ดังนั้นนะคะ ในเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนที่คุณน่ะจะมีความสะดวกและสบายนะคะ มากๆเลยในเดือนนี้ค่ะ เดือนมีนาคม ไพ่ Lover ค่ะ ความรัก ในเดือนมีนาคมความรักจะโดดเด่นมากนะคะ ใครที่ยังโสดยังไม่มีคู่ มีโอกาสได้พบคู่ครองต้องใจนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักราบรื่นเข้ากันได้ด้วยดีนะคะ ความขัดแย้งน้อยลงค่ะ ครอบครัวมีความสุข คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคุณในเดือนมีนาคมจะราบรื่นนะคะ จะไม่ค่อยมีอุปสรรคใดๆนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณจะชัดเจนนะคะ แน่นอน แล้วก็มีแนวโน้มนะคะ ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เดือนเมษายน ไพ่10ดาบค่ะ10ดาบหมายความว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ มี2แบบนะคะ สุขภาพกับในเรื่องของมรสุม ดังนั้นในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีเคราะห์เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อ หรือว่าเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้ดีๆ เนื่องจากมีโอกาสที่จะ มีโรคร้ายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันหรืออุบัติเหตุด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ หากไม่เสียหายในเรื่องของสุขภาพนะคะ ดวงชะตาอาจจะเสียหายในเรื่องของการที่เจอมรสุมนะคะ เจอเรื่องฟ้องร้อง เจอคดีความ หรือเจออุปสรรคหนักๆนะคะ เจอเรื่องของอุบัติเหตุ เจอเรื่องของอะไรก็ตามที่ร้ายแรง อาจจะตกงานนะคะ อาจจะทะเลาะวิวาท หรือเรื่องหนักๆต่างๆ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ทุกข์กายทุกข์ใจต่างๆ ที่เข้ามาถาโถมนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ และที่สำคัญก็คือก็ต้องทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ บริจาคเลือดค่ะ ครอบคลุมได้ทุกอย่างนะคะ จะช่วยต่อชะตาสะเดาะเคราะห์นะคะ แก้ดวงเสียในเรื่องของการ เจ็บไข้ได้ป่วยและการเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ อุบัติเหตุด้วยเหมือนกัน ดังนั้นสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะ ด้วยการบริจาคเลือดหรือบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล ถือได้ว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ช่วยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาค่ะ เดือนพฤษภา ไพ่ The Death นะคะ ไพ่ The Death มานะคะ ถือได้ว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทุกข์ทนอยู่กำลังจะจบไปค่ะ คุณอาจจะมีเคราะห์ แต่ว่าเป็นเคราะห์ที่เป็นการเหมือนกับแบบเป็นทุกขลาภนะคะ หมายถึงว่าคุณสูญเสียไปแล้ว เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่หรือการเกิดใหม่ของสิ่งที่ดีกว่านะคะ ดังนั้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักที่การจบความสัมพันธ์นะคะ และเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่านะคะ ความรักที่ดีกว่า เพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีผ่านมาแล้วนะคะ ได้เรียนรู้และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ move on นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงานอาจจะเสียหายค่ะนะคะ อาจจะมีเรื่องของการลาออกจากงานนะคะ ถูกไล่ออกจากงาน หรือธุรกิจล้มเหลวนะคะ ธุรกิจมีปัญหานะคะ ดังนั้นถือได้ว่าเป็นการที่คุณจะจบลงของปัญหาแล้วเริ่มต้นใหม่ ธุรกิจอาจจะมีการ ปรับปรุงแก้ไขนะคะ เปลี่ยนคณะกรรมการ เปลี่ยนคนงานนะคะ หรือในเรื่องของการงานที่มีการลาออกจากงาน คุณลาออกจากงานเพื่อไปเริ่มต้นงานในบริษัทใหม่ในองค์กรใหม่นะคะ ไพ่ The Death ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ไม่ได้ร้ายอะไรมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้จักที่จะป้องกันระมัดระวังและวางแผนเตรียมรับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะได้พบเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ เดือนมิถุนาค่ะ มิถุนาไพ่6เหรียญ ไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่เตือนบอกว่าคุณควรบริจาคเงินนะคะ ควรที่จะแบ่งปันเงินแล้วก็ช่วยเหลือคนยากคนจนนะคะ หรือเป็นการให้คนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรู้จักเนี่ยยืมเงินเพื่อเป็นการที่จะทำบุญนั่นเองค่ะนะคะ การให้เขาในวันนี้นะคะ มันถือว่าเป็นความสมดุล คุณช่วยเหลือเขาในวันนี้และในวันหน้าเขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ การทำบุญอาจจะทำกับคนเนี้ย แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยผลบุญที่เราได้รับ เราก็อาจจะได้รับจากคนอื่นนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องจากคนที่เรา ให้อย่างเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ การให้ทานนะคะ เป็นการช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภและเงินทองนะคะ บริจาคทานให้ทานช่วยทำให้คุณมีโชคลาภและเงินทองมากยิ่งขึ้น การเงินการทองสะดวกแล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ควรบริจาคทานให้ทานทำบุญเยอะๆนะคะ ดวงชะตา ในวันข้างหน้าเดือนข้างหน้าจะได้ดีขึ้นในเรื่องของการเงินการทองและโชคลาภค่ะ ในเดือนกรกฎาคม ได้ไพ่9ไม้เท้า 9ไม้เท้านะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะนะคะ บางคนอาจจะรู้สึก หึงหวงนะคะ ในเรื่องของคนรักของตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกหวงแหนในผลประโยชน์ ผลงานหรือสมบัติของตนเองนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ คงต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกกันนิดนึงนะคะ อย่าแสดงออกให้มัน จนเกิดความเสียหายนะคะ เรื่องของความหึงหวงนะคะ เกิดขึ้นมาได้ แต่ต้องพยายามที่จะควบคุมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องของการ ให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เรารักกับคู่ครองของเรานะคะ ในเรื่องของที่ทำงานก็เหมือนกันค่ะ บางครั้งบางทีเราอาจจะถูกอิจฉาริษยานะคะ ถูกแทงข้างหลังนะคะ ถูกเพื่อนเอาเรื่องไปฟ้องนายขายเพื่อนนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในการวางตัวให้เหมาะสมสักนิดนึงนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะเป็นลักษณะประเภทที่แบบว่าทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนะคะ ระวังจะถูกคนอิจฉาริษยาหวง คุณจะต้องเกิดการหวงแหนนะคะ ต้องปกป้องตัวเอง ดังนั้นนะคะ การที่เราพยายามที่จะเผื่อแผ่นะคะ แสดงน้ำจิตน้ำใจ แสดงไมตรีนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็จะช่วยทำให้แก้ไขสถานการณ์นะคะ ในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ต่างๆได้พอสมควรนะคะ แต่ก็ดูเรื่องสถานการณ์ด้วยนะคะ ว่าถ้าคนที่เราไปทำดีด้วยแล้วเนี่ย เขาไม่เห็นคุณค่านะคะ ทำดีแล้วไม่ขึ้นเนี่ยนะคะ บางทีก็อาจจะต้องแก้ไขด้วยวิธีการอื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการแก้เคสเสริมดวงในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ แล้วถูกเอารัดเอาเปรียบแบบนี้นะคะ การให้อาหารการให้ทานกับสัตว์จรจัดนะคะ เช่นหมาแมวจรจัดหรือว่าการให้อาหารปลานะคะ ในบ่อสาธารณะนั้นจะช่วยทำให้เป็นมหากุศลนะคะ ทำให้เรามีมิตรภาพที่ดีขึ้นนะคะ การปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น สถานการณ์ต่างๆรอบตัวเรานะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าทานจากการให้อาหารนะคะ ให้กับสัตว์ที่จรจัดนะคะ สัตว์ที่หิวโหยนั้นน่ะ ถือว่าเป็นมหาทานเลยทีเดียวเลยนะคะ ผลบุญค่อนข้างเยอะ อานิสงส์เยอะนะคะ จะได้ครอบคลุมทำให้ความรู้สึกของเรากับคนรอบข้างเนี่ย มันราบรื่นขึ้น มันดีขึ้นนะคะ ในเดือนสิงหาคมได้ไพ่ The Sun ค่ะ The Sun คือความสำเร็จนะคะ ความสดชื่นแจ่มใสอารมณ์ดี มีความสำเร็จนะคะ ชีวิตสนุกสนานสะดวกสบายค่ะ ก็เอาเป็นว่าในเดือนสิงหาคมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นค่ะ สิ่งที่ตั้งใจไว้งานการที่ตั้งใจไว้จะประสบความสำเร็จผลสมหวังสมปรารถนานะคะ ในเรื่องของลูกในเรื่องของเด็กนะคะ ครอบครัวไหนอยากที่จะมีลูกอยากที่จะมีบุตรสืบสกุลนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลูกได้บุตรสืบสกุลสมดังใจนะคะ ใครที่สมัครงานไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้งานดีๆทำนะคะ ใครที่ตั้งใจที่จะ ไปเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะไปเรียนต่อนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ในเรื่องของโชคลาภก็ดีหมดทุกอย่างเลยนะคะ จะประสบความสำเร็จผลสมหวัง แต่จะมากหรือน้อยนั้นนะคะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นที่เดือนกันยายน กันยาไพ่สามไม้เท้า สามไม้เท้าก็คืองานการที่มันก้าวหน้า งานที่เยอะนะคะ ดังนั้นจะเด่นในเรื่องของงานและธุรกิจค่ะ งานจะเพิ่มมากขึ้น ธุรกิจจะฟื้นตัว ธุรกิจจะมีงานมากขึ้นนะคะ งานจะยุ่งขึ้นเยอะขึ้น ขายของได้ดีขึ้น ออเดอร์มากขึ้น งานเยอะงานยุ่งนะคะ แต่มีความก้าวหน้าค่ะนะคะ ใครที่ทำงานประจำก็จะได้ รับผิดชอบงานที่มากขึ้นเพื่อพิสูจน์ฝีมือนะคะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าในตำแหน่งอาชีพการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้อวยยศนะคะในตำแหน่งที่สูงขึ้นเพราะว่าคุณมีความรับผิดชอบแล้วก็มีเรื่องของภาระที่จะต้องรับผิดชอบเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะคะเรื่องของธุรกิจก็เหมือนกันค่ะอาจจะมีการติดต่อค้าขายมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือจะได้ดีลงานได้ดีลธุรกิจนะคะหรือมี หุ้นส่วนนะคะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเข้ามาร่วมลงทุนด้วยก็เป็นไปได้ค่ะถือได้ว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานและธุรกิจค่ะ ในเดือนตุลาคมค่ะตุลาคมได้ไพ่3ดาบ3ดาบต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของ หัวใจนะคะอาจจะผิดหวังอกหักนะคะรักซ้อนหรือรักสามเศร้านะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ค่ะต้องระมัดระวังเรื่องโรคเกี่ยวกับหัวใจค่ะนะคะในเดือนนี้คงต้องมีสิ่งเสริมดวงหรือว่าทำบุญสะเดาะเคราะห์กันหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีเคราะห์ทางด้านของความรู้สึกการเสียใจนะคะความโศกเศร้าดังนั้นนะคะแนะนำว่าการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือการไปปฏิบัติธรรมนะคะยังสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆก็จะได้ช่วยส่งเสริมนะคะเป็นการ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและเพิ่มบารมีให้กับตัวเองนะคะความทุกข์ใจเศร้าใจความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งปวงที่เกิดขึ้นจะได้ทุเลาเบาบางนะคะบางครั้งคนเราเนี่ย ทุกข์ใจนะคะเศร้าใจเพราะว่าการมีคู่ครองที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะคะก็เรามา ทำบุญนะคะเพื่อที่จะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรคู่เวรคู่กรรมของเราเราจะได้หมดเวรหมดกรรมกันเร็วๆเพราะคู่กรรมคู่เวรกันเนี่ยค่ะถ้าในเมื่อหมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะคะก็ไม่มีสัญญาณเก่าที่จะเชื่อมต่อกันแล้วก็จะแยกจากกันไปค่ะนะคะดังนั้นในเมื่อเรามีเคราะห์ในเรื่องของการ เจ็บปวดหัวใจทุกข์ใจเศร้าใจเพราะเหตุอันเนื่องมาจากความรักที่ไม่สมหวังนะคะ ก็เราก็ใช้วิธีการที่จะช่วยบุญนำพานะคะให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าใครจะไปแก้ดวงเสริมดวงอย่างอื่นนะคะที่ง่ายกว่าการที่จะต้องไปนั่งสมาธินั่งวิปัสสนานะคะอาจจะแก้ดวงเสริมดวงด้วยการไปบูชาไปกราบไปไหว้ไปบูชา เทพแห่งความรักนะคะพระตรีมูรติก็ได้นะคะไปกราบไหว้บูชาขอพรในเรื่องของความรักให้มีความสมหวังนะคะให้อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเพราะว่าเหตุอันแห่งความรักนะคะต่อเทพตรีมูรตินะคะจะไปที่กรุงเทพก็ได้ค่ะไปไหว้ที่กรุงเทพนะคะหรือว่าจะบูชานะคะ องค์เทพเล็กๆพระตรีมูรติเนี่ยเอาไว้ที่บ้านหรือว่าบูชาห้อยคอก็ได้นะคะแล้วก็หมั่นกราบไหว้บูชานะคะสวดอธิษฐานตามคาถาบูชาเทพตรีมูรตินะคะก็จะได้เป็นการสะเดาะเคราะห์ในเรื่องของความรักที่ผิดหวังค่ะ เดือนพฤศจิกายนค่ะได้ไพ่ King of Cups นะคะไพ่ King of Cups นะคะหมายถึงบุรุษผู้มีจิตใจดีจิตใจงามโอบอ้อมอารีนะคะพูดจาดีมีวาทศิลป์ดังนั้นนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคุณจะเป็นคนที่มีออร่านะคะชาร์มิ่งมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะบุคลิกภาพของคุณจะเป็นบุคลิกภาพที่คนหันมามองนะคะการแต่งกายของคุณจะเป็นการแต่งกายที่ดึงดูดสายตาของคนนะคะไปที่ไหนจะเป็นจุดเด่นเป็นจุดสนใจนะคะแม้แต่คำพูดคำจาของคุณนะคะก็จะถูกหูถูกใจของคนทั่วไปนะคะพูดจาดีมีวาทศิลป์ในเดือนนี้คุณอาจจะมีการไปพัฒนาบุคลิกภาพนะคะพัฒนาการพูดทำให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้นหรือในเดือนนี้คุณอาจจะ ใจดีใจชื้นใจเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะส่งเสริมให้การพูดการจาของคุณนะคะมันดูดีมันดูมีวาทศิลป์มันดูแล้วแบบว่าน่าฟังมากๆเลยนะคะ ในเมื่อดวงชะตาของคุณส่งเสริมให้เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีแบบนี้นะคะจะทำอะไรจะติดต่อกับใครนะคะก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าบุคลิกภาพเปิดคนยอมรับนะคะคนให้การยอมรับนับถือแล้วก็ดวงมีออร่ามีสง่าราศีนะคะจะทำอะไรติดต่ออะไรก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาที่เดือน 12 กันแล้วนะคะเดือนธันวาคมค่ะได้ไพ่ The High Priestess นะคะไพ่ราชินีพระจันทร์นี้นะคะค่อนข้างที่จะ เป็นสองแง่สองงามนะคะแง่ดีก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะทำให้คนสนใจทำให้มีคนมารักมาจีบมาชอบนะคะแต่ด้านที่เสียก็คือจะมีลักษณะของรักซ้อนเข้ามาด้วยนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะในเดือนธันวาคมนี้ความรักอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนนะคะอาจจะเป็นเราที่ซ้อนหรือว่าเป็นคู่ครองของเราที่ไปมีคนอื่นก็ได้ต้องระมัดระวังนะคะในเดือนนี้นะคะขอแนะนำว่าให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะขึ้นลงง่ายการที่ราชินีพระจันทร์นั้นนะคะมีอีกส่วนหนึ่งก็คืออารมณ์เสียง่ายอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์หวั่นไหวง่ายไม่แน่ไม่นอนนะคะดังนั้นก็ต้องคอยระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยรวมถึงเรื่องของความรักที่อาจจะเกิดรักซ้อนได้ด้วยค่ะ ก็ครบเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงในปีพ.ศ. 2565 นะคะตั้งแต่มกราจนถึงธันวาคม 12 เดือนนะคะ 12 ใบที่ทำนายให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์นะคะเทรนด์ดวงแนวทางดวงของคุณในปีหน้านะคะก็ได้ทำนายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ทำนายนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะเพราะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่ใช่การเช็คดวงตรวจดวงส่วนตัวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะวางแผนชีวิตในปีหน้านะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะคะการที่กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันมาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆค่ะทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ที่กำลังจะกด Subscribe กดติดตามให้นะคะดิฉันครูเอ ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะวันนี้ลากันไปก่อนหวังว่าคลิปหน้าเราจะมาติดตามรับชมการทำนายดวง 12 ราศีนะคะที่ช่อง 9Payakon by kru.A อีกครั้งหวังว่าจะได้พบกันอีกนะคะฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ